หนึ่งอันนี้ผมขอบพระคุณนะครับคุณอาผู้ชายนะครับนะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะวันนี้รู้สึกจะจากพัทลุงหรืออะไรเนี่ยนะครับเนาะนะเอาหลวงปู่ทวดนะครับนะพิมพ์เตารีดนะครับนะเตารีด A นะครับนำมาให้เช่านะครับเนาะ <coughs> ขอบคุณมากๆนะครับเนาะอันนี้สภาพดีนะครับองค์นี้สภาพดีนะครับเนาะ เห็นไหม องค์นี้นี่บัวแบบเด้งๆเลยนะครับเนาะหน้าตาชัดดีจริงๆแล้วหลวงปู่ทวดถ้าองค์ไหนสวยๆนะเราดูนะข้างในจะมีเม็ดตาอยู่ตรงนี้ เนี่ยมีเม็ดตาอยู่ตรงข้างใน นะครับ นะเดี๋ยวผมขยายให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวจะได้ดูชัดๆ ยิ้มแฉ่งเลย หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์เตารีดใหญ่ A นะครับ องค์นี้หนาล่ำบัวเป็นเม็ดนะครับหน้าตาชัดดีนะครับ องค์นี้ผมเรียกว่าองค์ แตกลายงานะครับนะเป็นองค์แรกเลยนะครับที่ผมเช่าแล้วมี การแตกลายงานะครับนี่บริเวณทั้งองค์เลยไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับดินเบ้าอะไรแท้ดูง่ายหมดเลยนะครับนี่เป็นโอ้โหแตกลายงาเลยองค์แรกจริงๆสวยด้วยนะครับนะก็ถือว่ากราบขอบพระคุณคุณอานะครับเห็นไหมใต้ฐานบัว ความลึกนะครับ สวยงามก็แล้วกัน ถูกใจผมนะครับอย่างนี้ถูกใจผมนะครับ นะ สวยไหมสวยไหมเอาสวยกดหนึ่งมาให้ดูหน่อยสวยกดหนึ่งให้ดูหน่อยปิดตาหลวงปู่แก้วเนื้อตะกั่วได้เลยเดี๋ยวมีโอกาสจะมาไลฟ์ให้ดูนะครับนะ หลวงปู่ทวดเตารีดเอนะครับหน้าคมคมชัดๆองค์นี้เนี่ยโอ้โหกัดฟันซื้อนะจริงๆแล้วแบบ ในชั่วโมงนี้นะครับนะ แบบนี้หลักแสนสบายๆนะครับนะ องค์นี้นี่ โอ้โห ชัดดีเนาะเส้นสังคติเส้นจีวรบัวนี่เป็นเม็ดเลยชัดดีแบบนี้ถูกใจนะครับขอบพระคุณมากวันนี้ซื้อใส่ตรงนะใส่ตรงจากภาคใต้เลย มุ่งตรงมาเลยกราบขอบพระคุณคุณอามากครับนะครับขอบพระคุณมากนะครับ